สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ดิฉัน นางสาว parida Kingpru เป็นนิสิตชั้นปีที่สาม คณะวิทยาการสารสนเทศ สาขานิเทศศาสตร์เอกประชาสัมพันธ์ ระบบพิเศษค่ะ วันนี้จะมาพูดให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องมลภาวะของเสียง ปัจจุบันนี้สิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติของเราหลายอย่างกำลังถูกทำให้อยู่ในสภาพที่เป็นพิษ หรือที่เรียกกันว่ามลภาวะทางสิ่งแวดล้อม ซึ่งหมายถึงสภาพของสิ่งแวดล้อมที่มีพิษเจือปนอยู่มาก จนถึงขีดที่สามารถเป็นอันตรายต่อร่างกายของเรา หรือสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ได้แก่ มลภาวะของน้ำ อากาศ เสียง และดิน เป็นต้นค่ะ เรื่องของมลภาวะของสิ่งแวดล้อมนี้ ทางรายการของเราได้นำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังไปบ้างแล้วเป็นบางเรื่อง สำหรับเรื่องที่จะคุยกับท่านในวันนี้ก็คือ มลภาวะของเสียงคำว่ามลภาวะของเสียง หมายถึง สภาพของเสียงที่เป็นพิษ อันเนื่องมาจากมีความดังเกินที่หูจะทนได้ ซึ่งอาจทำให้อวัยวะและประสาทรับฟังของเสียงของเรา มีอาการผิดปกติ เสียงที่ดังติดต่อกันเป็นเวลานาน แม้ว่าจะดังไม่มากนัก ก็อาจทำให้ผู้ฟังรู้สึกหนวกหู และมีอารมณ์หงุดหงิดได้ สภาพเช่นนี้กล่าวได้ว่ามีมลภาวะทางเสียงเกิดขึ้น มลภาวะของเสียงมีผลทำให้ประสาทรับฟังเสียงของเราถูกรบกวนจนเกิดความผิดปกติ เช่น หูหนวก หูตึง ขณะที่เรารับฟังเสียงที่มีสภาพเช่นนี้ มักทำให้เกิดอาการหงุดหงิด เช่น ที่บ่นกันว่าหนวกหู เป็นต้น สิ่งแวดล้อมในสมัยก่อน มักจะได้ยินเป็นเสียงนกร้อง เสียงลมที่พัดผ่านต้นไม้ใบหญ้า เสียงล้อของเกวียนเสียดสีกับเพลง เสียงเหล่านี้น่าฟัง มีความไพเราะและไม่ดังจนเกินไป แต่ปัจจุบันนี้ สิ่งแวดล้อมรอบตัวของเราเปลี่ยนไปมาก มียวดยานพาหนะที่ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ เช่น รถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ เรือยนต์ เป็นต้นค่ะ มีโรงงานอุตสาหกรรมที่มีเสียงอึกทึกของเครื่องจักร บ้านเรือนและอาคารบางแห่งเปิดเครื่องขยายเสียง วิทยุและโทรทัศน์ ดังจนเกินความจำเป็น เป็นต้น เสียงที่เราได้ยินในปัจจุบันนี้มักจะเป็นเสียงอึกทึกไม่น่าฟัง และดังจนรบกวนประสาท ซึ่งเป็นเสียงที่สภาพเป็นพิษ จึงกล่าวได้ว่าปัจจุบันนี้มนุษย์เรากำลังได้รับอันตรายจากมลภาวะทางสิ่งแวดล้อมที่หลีกเลี่ยงได้ยากอย่างหนึ่ง คือมลภาวะของเสียง และเป็นเรื่องที่ทุกคนควรทราบโดยเฉพาะคนที่อยู่ในเมือง ทั้งนี้เพื่อจะได้หลีกเลี่ยง ป้องกันและแก้ไขปัญหามิให้เกิดมลภาวะของเสียงหรือลดปัญหานี้ให้น้อยลงค่ะ ในทางวิทยาศาสตร์ถือว่าเสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุและอากาศ เสียงจะเดินทางไปในหูผู้ฟังได้ต้องมีอากาศกั้นอยู่ระหว่างต้นกำเนิดของเสียง นั่นหมายความว่าเสียงเดินทางผ่านสุญญากาศไม่ได้ ภายในหูของเรามีอวัยวะรับการสั่นสะเทือน และมีระบบประสาทที่จะแปลเปลี่ยนความหมายการสั่นสะเทือนเป็นเสียงต่างๆ อวัยวะรับการสั่นสะเทือนชิ้นแรกภายในหูของเราคือ แก้วหู ซึ่งมีลักษณะเป็นเยื่อบางๆ ปิดรูหูอยู่ คล้ายกับหนังกองที่ขึงตึง เมื่อต้นกำเนิดของเสียงสั่นสะเทือน คลื่นการสั่นสะเทือนจะส่งผ่านมายังอากาศเข้าไปในรูหู และทำให้แก้วหูสั่นสะเทือน อำนาจการสั่นสะเทือนนี้จะถูกส่งต่อยังอวัยวะชิ้นอื่นๆ ภายในหูส่วนกลาง และส่งไปยังส่งประสาทรับฟังเสียง เสียงที่ดังมาก แก้วหูจะสั่นด้วยช่วงที่กว้างมาก ระดับเสียงที่สูงมาก แก้วหูจะสั่นด้วยความถี่มาก นั่นหมายความว่าเสียงที่ดัง และมีระดับเสียงที่สูงมาก แก้วหูก็จะทำหน้าที่หนักที่สุดค่ะ การสั่นสะเทือนที่มีช่วงกว้างมาก จะเกิดเสียงที่ดังมาก แต่ถ้าเราอยู่ไกลจากต้นกำเนิดเสียง จะได้ยินเสียงที่มีความดังน้อย ดังนั้น ในการกำหนดความดังของเสียง จึงพิจารณาในรูปของความเข้มของเสียงที่หูได้รับ ซึ่งขึ้นอยู่กับพลังงานของเสียงที่มาถึงหู และกำหนดเป็นมาตรฐานของความดังนี้มา เช่น เสียงที่เบาที่สุด หูคนปกติสามารถได้ยินกำหนดให้มีความดัง ศูนย์ เดซิเบล เสียงเปิดหนังสือพิมพ์มีความดัง สามสิบ เดซิเบล เสียงคนพูดตามธรรมดามีความดัง หกสิบ เดซิเบล เสียงบนบนถนนที่มีการจราจรหนาแน่นมีความดัง แปดสิบ เดซิเบล เสียงเครื่องจักรในโรงพิมพ์มีความดัง หนึ่งร้อย เดซิเบล เสียงฟ้าร้องและเสียงเครื่องบินไอพ่นขณะขึ้นสนามบินมีความดัง หนึ่งร้อยสิบ เดซิเบล และเสียงที่ดังที่สุดที่หูจะทนได้ฟังความดังนั้นก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เดซิเบล เป็นต้นค่ะ ตามข้อกำหนดขององค์การอนามัยโลกระบุไว้ว่า เสียงที่ปลอดภัยต่อกระบวนการรับฟังของเราควรมีความดังไม่เกิน แปดสิบห้า เดซิเบล เมื่อได้ยินวันละ แปด ชั่วโมง ความดังของเสียงที่มากกว่านี้ถือว่าสภาพเสียงเป็นพิษ ซึ่งอาจมีผลทำให้หูผิดปกติ ท่านผู้ชมเคยได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์หรือเสียงรถยนต์ที่ท่อไอเสียแตกไหมคะ เสียงเกิดขึ้นนั้นมีความดังอยู่ในขั้นสภาพเสียงเป็นพิษ ซึ่งสามารถทำอันตรายต่อหูของท่านได้ ในการแก้ไขมลภาวะของเสียงเป็นพิษ อาจทำได้ดังนี้คือ จะต้องกำจัดต้นกำเนิดเสียงอึกทึกนั้นให้หมดไป และอีกวิธีหนึ่งคือ หลีกเลี่ยงไม่อยู่ในบริเวณที่มีมลภาวะทางเสียง การกำจัดต้นกำเนิดของเสียงอึกทึกนั้นทำได้โดยผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียง พยายามลดความดังของเสียงให้น้อยลง เช่น รถยนต์ที่ท่อไอเสียแตกก็ควรเปลี่ยนใหม่ในทันที โดยไม่ปล่อยให้เสียงรบกวนชาวบ้าน ผู้ที่ขับรถมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ควรเร่งความเร็วมากนักเมื่อผ่านชุมชน และควรใช้ท่อไอเสียที่มีสิ่งลดความดังเสียงเป็นต้น สำหรับการหลีกเลี่ยงมลภาวะของเสียงนั้นคือ ไม่ตั้งบ้านเรือนอยู่ในบริเวณที่มีเสียงอึกทึก เช่น โรงงานอุตสาหกรรม ริมถนนใหญ่ ใกล้สนามบินเป็นต้นค่ะ อย่างไรก็ดี การใช้แผ่นกั้นเสียงหรือที่เรียกกันว่า Acoustic Board ซึ่งเป็นสัญลักษณ์คล้ายกระดาษชานอ้อย ซึ่งเต็มไปด้วยรูที่ไม่ทะลุอยู่ด้านหน้า แผ่นกั้นเสียงนี้จะดูดกลืนพลังของเสียงให้น้อยลง ดังนั้น เมื่อนำมากั้นเป็นผนังห้องด้านที่กำเนิดเสียงอยู่ จะทำให้ความดังของเสียงที่ถูกหูของเราลดน้อยลงบ้าง เรื่องของมลภาวะของเสียงที่คุยกับท่านผู้ชมในวันนี้ จะขอจบลงแค่นี้ หวังว่าท่านผู้ชมคงไม่เปิดโทรทัศน์ดังจนเกินความจำเป็น ซึ่งจะเป็นการช่วยลดมลภาวะของเสียงให้กับสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ วันนี้ดิฉันก็ขอจบการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องมลภาวะของเสียงเพียงแค่นี้ ขอบคุณค่ะ